สวัสดีครับเพื่อนๆเพจ Penguin Hut นะครับวันนี้แอดกวินกลับมาอัพคลิปอีกแล้วครับคราวนี้ก็เป็นคลิป battle ครับ เราก็ห่างหายจากคลิป battle กันไปนานพอสมควรนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วฮะ ก็วันนี้แอดกวินไปเล่นแบบออนไลน์มาครับเป็นแบบ 2-2 นะครับ ก็เล่น flat rule ฮะก็เลยเหลือ 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามก่อนดีกว่าครับตัวแรกนะครับปูเทล่าครับปูเทล่าเป็นโปเกมอน มันไม่ใช่มังกรครับเป็นหินบินนะครับ ตัวนี้นี่มี Mega Evolution ด้วยนะครับ ก็ โปเกมอนที่มีร่าง Mega นะครับเราควรจะใส่ไว้ในทีมอย่างน้อยสัก1ตัวนะครับจริงๆมันก็ใส่ได้แค่1ตัวนั่นแหละฮะแต่ว่า เราใส่เข้ามาฮะเพราะว่าโปเกมอนที่มีร่าง Mega นี่มี stat ที่สูงมากๆครับอย่างเช่นปูเทล่านี่ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาถึง400นะครับตอนนี้พลังโจมตีเขาสูงถึง400นะครับจากประมาณ300กว่าเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ตัวที่2ครับลูคาริโอครับลูคาริโอเป็นโปเกมอนต่อสู้และเหล็กนะครับ ก็เช่นกันฮะเขามีร่าง Mega เช่นกันครับ ก็ ถ้าเขาใช้ร่าง Mega เนี่ยพลังโจมตีเขาก็สูงขึ้นมากเช่นกันครับทั้งพลังโจมตีปกติและพลังโจมตีเวทนะครับ ก็ควรเอามาใช้ฮะร่าง Mega ครับ ตัวที่3ครับ starter ไฟของภาคนี้ครับมาฟ็อกซี่ฮะ มาฟ็อกซี่ก็เป็น เขาเล่นได้หลายอย่างนะครับเล่นเป็น tanker เวทก็ได้นะครับหรือว่า sweeper เวทเพราะว่าพลังโจมตีเวทพลังป้องกันเวทแล้วก็ speed เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่ระดับ300ขึ้น ทุกค่าเลยนะครับ ตัวสุดท้ายครับคาแม็กฮะ คาแม็กเป็น starter จาก gen แรกเลยนะครับตัวนี้ก็มีร่าง Mega เช่นกันครับ ร่าง Mega เขานี่จะมี ability ที่ทำให้ยิงท่า pulse ต่างๆได้แรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ฝั่งแอดกวินบ้างฮะ ฝั่งแอดกวินทั้ง4ตัวนี่ ไม่มีร่าง Mega เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูครับว่าจะเล่นยังไงครับตัวแรกคือบิปป้าครับ ก็ไม่ต่างจากลัตต้านะครับเป็นมาจาก gen 4นะครับ ตัวนี้นี่มี ability simple ครับ ability simple ทำให้ ค่า stat ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจาก1ระดับจะกลายเป็น2ระดับนะครับ จะคูณ2นั่นเองนะครับ ก็ทำให้โปเกมอนตัวนี้สามารถใช้ท่าปั๊มพลังได้อย่าง ดีเลยทีเดียวนะฮะตัวที่2ครับตัวที่2ชื่อว่าปัมปูจินนะครับหรือว่าชื่ออังกฤษคือ Gorgeous นะครับก็เป็นโปเกมอนผีและพืชนะครับของ gen ที่6นะครับ ตัวนี้นี่ถ้าเราไปจับตามธรรมชาติก็ให้เราจับตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับมันจะมี4ขนาดฮะ ตัวที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นตัวที่มี stat สูงที่สุดนะครับอย่าไปจับตัวเล็กมาฮะมันไม่ค่อยเก่งครับ ปัมปูจินนี่มีพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีสูงนะครับพลังโจมตีสูงถึง300นะครับแล้วก็พลังป้องกันสูงถึง372นะครับก็เอามาเล่นเป็น tanker ได้นะครับ ตัวที่3ของแอดกวินคือกาจิโกลัสครับกาจิโกลัสก็ เป็น โปเกมอนมังกรหินนะครับ จริงๆท่านี้มันควรจะอยู่กับปูเทล่านะครับในความรู้สึกผมเพราะว่าตัวนี้มันทีเล็กชัดๆฮะ กาจิโกลัสครับมี ability strong jaw ครับทำให้ใช้ท่ากัดได้แรงขึ้นนะครับ ก็เขาเป็นโปเกมอนที่มีพลังโจมตีสูงถึง 383 นะครับ max ที่ 383 แล้วก็พลังป้องกัน max ที่ 372 เช่นกันครับ ถือว่าเป็นตัวที่ถึกมากฮะแล้วก็โจมตีแรงมากครับ แต่ว่าข้อเสียคือช้าครับ ตัวใหญ่ฮะก็เลยช้า ตัวสุดท้ายครับ ไพรอครับ หรือว่าชื่อญี่ปุ่นคือคาเอนจิชินะครับ ไปดูมาแล้วฮะ ตัวนี้ก็เป็น sweeper สายเวทนะครับ มีพลังโจมตีเวทสูงถึง 300 เกือบ 350 นะครับ แล้วก็ความเร็วสูงถึง 300 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นสายความเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าทีมที่ไม่มี Mega Evolution นะครับ มันจะสามารถสู้กับทีมที่มี Mega Evolution ได้หรือเปล่าฮะ ไปดูกันเลยครับ เราจะมาสาธิตกันนะฮะ เราสามารถใช้ combo หรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับ แทนที่ Mega Evolution ที่สูญเสียไปได้นะครับ แล้วก็เซตนะครับ ปล่อยมาฟ็อกซี่แล้วก็คาแม็กออกมาครับ ส่วนผมปล่อยปัมปูจินแล้วก็บิปป้าออกไปครับ แล้วมาฟ็อกซี่ครับใช้ท่าปล่อยเพลิงเนี่ยใช้ผิดหรือเปล่าฮะเพราะบิปป้าผมนี่มีธาตุน้ำด้วยนะครับ แล้วคาแม็กครับก็ใช้ท่า Water Pulse ครับใช้ปัมปูจิน ซึ่งเป็นธาตุพืชนะครับ ซึ่งไม่เข้าฮะ แล้วบิปป้าครับ ใช้ท่า Curse ครับทำให้ ปกติจะเป็น speed ลด 1 ระดับ พลังโจมตีและพลังป้องกันบวก 1 ระดับนะครับ แต่ว่านี่จะบวก 2 ระดับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ท่า Trick Room ฮะ สลับมิติครับ ตัวที่ช้าจะได้อัดก่อน ทีนี้ บิปป้าผมก็จะได้อัดก่อนแน่นอนครับ เพราะว่า speed ลดไป 2 ระดับแล้วครับ ช้าสุดๆครับ ผมคิดว่าคาแม็กเขาใส่ท่าผิดเพราะว่าเขาไม่รู้ธาตุผมหรือเปล่าฮะ ไม่แน่ใจนะครับ แล้วบิปป้าครับใช้ท่า Waterfall ครับใส่มาฟ็อกซี่ครับ ก็ชนะธาตุด้วยฮะ หงายเงิบไปเลยครับทีเดียวฮะ ตอนนี้นี่พลังโจมตีของบิปป้าสูงมากนะครับ บวกมา 2 ระดับนะครับ เทียบเท่ากับซอสแดนนะครับ รวมถึงมีพลังป้องกันด้วยนะฮะ แล้วก็ปัมปูจินครับใช้ท่า Resist ครับใส่คาแม็กฮะ คาแม็กใช้ท่า Skull Bash นะครับทำให้ใน turn แรกพลังป้องกันจะบวก 1 ระดับนะครับ และเดี๋ยวเขาจะโจมตีนะครับใน turn ที่2ฮะ Resist ก็ดูด HP มาแล้วครับ ปัมปูจินเป็นโปเกมอนธาตุผีและพืชนะครับ ฟักทองฮะ จริงๆ ถ้าดูก็น่าจะรู้นะครับ แล้ว คุณเซตนะครับก็ปล่อย เมกาลูคาริโอออกมาครับ เปลี่ยนร่างแล้วเมกาครับ นี่เล่นออนไลน์มานะครับ เขามาจากแคนาดาครับ ถ้าจำไม่ผิดฮะ และบิปป้าผมครับ สลับมิติอยู่ครับ ช้าเลยอัดก่อนครับ ก็เลยอัดลูคาริโอครับ ทีเดียวตายฮะ ไม่รอดครับ เมกาก็เมกาครับ และปัมปูจินครับ ใช้ท่า Phantom Force ครับ ท่านี้นี่จะหายตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็โจมตีใน turn ที่2 Skull Bash ครับ ก็ไม่เข้าครับ ถึกอยู่ครับตอนนี้ ปัมปูจินหายตัวไปแล้วนะครับ เป็นท่าที่ยื้อได้ดีเช่นกันนะครับ และคุณเซตครับก็ปล่อยฟูเทราออกมาครับ แต่ว่าเขาไม่มีร่าง Mega นะครับ เพราะว่าใช้กับลูคาริโอไปแล้วฮะ ตอนนี้บิปป้านี่กำลังโหดอยู่ครับ สลับมิติอยู่ครับ ก็เลยได้อัดก่อนฮะ Waterfall ครับ ทีเดียวตายฮะ กลับบอลไปเลยครับ เรียบร้อยครับ เหลือแต่คาแม็กแล้วครับ แล้วมาแล้วฮะ ปัมปูจินครับ ใช้ท่า Phantom Force ครับ ออกมาตบฮะ แล้วคาแม็กครับ ก็ใช้ท่ากัดนะครับ แต่ว่าไม่เข้าครับ บิปป้าก็ถือ Leftover อยู่นะครับ เลือดก็ขึ้นเรื่อยๆฮะ เอาละครับ มาดู turn นี้ฮะ จะปิดเกมแล้วครับ ปัมปูจินครับ ใช้ท่า Shadow Sneak ครับ Shadow Sneak เป็นท่าที่จะได้อัดก่อนนะครับ เพราะว่า Priority บวก1ระดับนะครับ แต่พลังโจมตีสูงแค่ 40 นะฮะ เป็นของธาตุผีครับ แล้วก็บิปป้าครับ ใช้ Waterfall ครับ จัดการกับคาแม็กได้ฮะ เรียบร้อยครับ ใช้แค่2ตัวครับ บิปป้าและปัมปูจินฮะ จัดการกับเซตได้นะครับ ก็ชนะไปแบบ 4-0 ครับ นี่คือ combo Trick Room นะครับ เอามาใช้ได้ครับ แต่กับตัวช้าๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเราลองใช้ combo หรือว่าเทคนิคอื่นๆนะครับ ก็สามารถนำมาเล่นนะ มานำมาจัดการกับโปเกมอนเก่งๆได้เช่นกันฮะ แต่ว่าทางนี้ก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยครับ ว่าเขาจะปล่อยโปเกมอนตัวอะไร หรือว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ battle กันบ่อยๆฮะ จะได้รู้เทคนิคของฝ่ายตรงข้ามมานะครับ แล้วก็แอปกินนะครับ จะกลับมาอัพคลิปในครั้งหน้าต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ